ใกล้ถึงจุดหมายของเราแล้วนะพี่น้อง จุดหมายของเราคือซ่องกะหรี่นะฮะ จุดหมายของเราคือซ่องกะหรี่ด้านหน้านะฮะ
กะหรี่ขายตู้ด้วย
ไปครับ
เขาเปิดเพลงอะไรกันวะ ใครเปิดเพลง Skibidi Toilet วะ
เอองานงาน <laughs>
ใครเปิดเพลง Skibidi ลบลบ yes yes Skibidi bidi ลบลบ yes
ไอ้เหี้ยงานศพเหรอไอ้ไอ้ปันงานศพเหรอวะ
อะ
เหี้ยงานศพเหรอวะ
ได้มั้ง
งานศพ
รู้ได้ไง
ถ้าเกิดมันเป็นงานวัดเขาต้องจัดตั้งแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยววะ
ใช่เหรอวะงานอะไรวะ
งาน วัด ไฟสีแดง
ใช่
เออ
ใช่น่าจะเป็นวันจันทร์วันจันทร์
พระตามมาไอ้สัตว์
อะไรนะ
พระตามมา
หลอนเลยนะ พระพระอุ้มหมามาเปล่าวะ
อะ
พระอุ้มหมามาเปล่า
ไม่ได้อุ้ม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าอุ้มอ่ะ
มึงเคยได้ยินตำนานนี้เปล่า ตอนกลางคืนห้ามถ้าเกิดเจอพระที่อุ้มหมาดำห้ามเดินเข้าไปใกล้ เพราะเขาอาจจะมาแดกกระสือเอ้ยแดกไส้ของท่านได้
เฮ้ย
มันจะมีอันนี้อยู่เว้ยตำนานนะตำนานคนไทยพระถือหมาไอ้พระอุ้มหมาดำแล้วก็แม่ชีอุ้มแมวดำ
ครับผม
<laughs>